สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเกดกวงเส็งนะคะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในคลิปนี้ค่ะพี่ๆค่ะเกดมาอัปเดตในส่วนของตัวโปรโมชั่นเฉพาะเดือนสิงหาคมนะ พี่ๆวันนี้ Nissan Sylphy ค่ะ 1.8 รุ่นตัว V มาในรุ่น2ของตัวปี 2012 ได้เป็นตัวรุ่นท็อปเลยนะคะกุญแจ keyless กับปุ่มสตาร์ทบอกเลยว่าคันนี้ราคาดีพิเศษมากๆค่ะ จากราคาหน้าป้ายอยู่ที่ 238,000 บาทค่ะ แต่ว่าวันนี้คลิปนี้เกดมีราคาตัดสดให้อยู่ที่ 218,000 บาทเท่านั้นค่ะ ค่างวดค่าตัวผ่อนถูกมากๆค่ะคุณพี่ค่ะอยู่ที่ 5,000 ต้นๆเท่านั้นนะ ตลอดสัญญาแล้วก็แค่เพียงแค่ 72 งวด ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจโปรโมชั่นในวันนี้ค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดเกดที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือว่ายกหูสายตรงมาหาเกดนะคะ ที่ 0635064777 ค่ะ ทาง Line @Official นะคะที่ @ks1234 อย่าลืมแอดหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มาลูกค้าเดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันเลยดีกว่าสำหรับเจ้า NISSAN SYLPHY คันนี้ได้เป็นตัว 1.8 รุ่นตัว V นะคะ เป็นตัวรุ่นท็อปเลย กุญแจ keyless กับปุ่มสตาร์ทนะคะ สีสวยเสมอรอบคัน ไฟด้านหน้าไม่มีรอยแตกรอยร้าวคราบเหลืองฝังลึกด้านล่างมีตัวชุดไฟตัดหมอกมาให้ตรงรุ่นนะคะ คู่หน้าเดิมจากโรงงานค่ะ และในส่วนตัวเครื่องยนต์นะคะ ทีมช่างของเราเนี่ยมีการตรวจเช็คให้แล้วเรียบร้อยนะคะคัสซีตรงเลขถังตรงนะคะ ภาษีพรบอัปเดต 2568 เรียบร้อยเช่นเดียวกัน ห้องเครื่องนะคะ ไม่มีคราบไหลเยิ้มของตัวของเหลวค่ะ ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด 1.8 ลิตร ใช้เชื้อเพลิงเป็นตัวเบนซินล้วนๆค่ะ ไม่เคยติดตั้งแก๊ส ไม่เคยดมแก๊สมาก่อน ได้เป็นตัวบล็อก4สูบนะคะ ในส่วนของตัวแผ่นเพจนะคะหมุดเพจเดิมโรงงานนะ ไม่มีการขยับเคลื่อนย้ายแน่นอน ฝากระโปรงนะคะน็อตไม่มีการขายสติกเกอร์มอกทุกอย่างอยู่ครบค่ะ สติกเกอร์คำเตือนก็อยู่ครบเช่นเดียวกันค่ะป่ะเราไปชมด้านข้างของตัวรถกันบ้าง ด้านข้างตัวรถนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยกระแทกรอยเฉี่ยวรอยชนใดๆค่ะ รอยลักยิ้มก็ไม่มีรุ่นนี้นะคะเขาจะมาพร้อมกับตัวระบบดิสเบรกเลยทั้งหมด 4 ล้อนะคะ มาพร้อมกับตัวซีรีส์ยางที่เป็น 215/60 นะคะ R16 ค่ะแม็กสีวงสีเส้นไม่คดไม่ดุ้งตามภาพกันแบบนี้ค่ะมาเรามาชมในส่วนตัวภายในกันบ้าง คันนี้จะได้เป็นตัวภายในเบาะหนังนะคะสำหรับตัวแถวที่2เนี่ยเบาะนะคะ สามารถเปิดทะลุนะคะสำหรับตัวห้องเก็บสัมภาระได้ มีตู้แอร์ให้แถว 2 ให้เรียบร้อย ซ้ายขวานะคะ ประตูคู่หน้าสามารถล็อกรถปลดล็อกรถได้ค่ะ และคันนี้นะคะโครงสร้างรถยนต์เริ่มจากตัวฝั่งซ้ายมือกันก่อน พวกหัวรถด้านข้างประตูต่างๆนะคะ ซีลซอกรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะ ไม่มีการสาดสีการพ่นซีลการพ่นซอกใดๆค่ะ และในส่วนของตัวภายในรอยขีดข่วนคันนี้ถือว่าผ่านการใช้งานมาน้อยค่ะ คันนี้มาพร้อมกับตัวถุงลมนิรภัยมีแอร์แบ็กให้คู่หน้า เครื่องเล่นนะคะ ได้เป็นตัวเครื่องเล่นบล็อกเดิมจากโรงงานมาพร้อมกับตัวกล้องมองถอยหลังค่ะแอร์ดีไซน์เป็นแอร์แบบแถวแบบนี้เลยคุณพี่ขามีจอแสดงผลให้แบบนี้ เป็นแอร์ระบบออโต้เป็นแบบ dual zone กันอีกด้วยค่ะด้านเกียร์ฐานเกียร์นะคะ ตกแต่งเป็นตัวลายไม้คันนี้ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้เรียบร้อยพร้อมใช้งานพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ มีถุงลมนิรภัยให้คู่หน้าเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูราคาหน้าป้ายก่อน สำหรับตัว NISSAN SYLPHY นะคะ ได้เป็นตัวรุ่นท็อปเลยนะ 1.8 รุ่นตัว V ค่ะ เป็นตัวรุ่นกดปุ่มสตาร์ทกุญแจ keyless ลูกค้าวันนี้เกดมีราคาตัดสดให้ จากราคาหน้าป้าย 238 ไม่ได้ปล่อยไป วันนี้มีราคาตัดสดให้อยู่ที่ 218,000 บาทเท่านั้นค่ะ จากผ่อนประมาณ 6,000 ค่างวดค่าตัวเลยเหลือเพียงแค่ประมาณ 5,000 เท่านั้น ตลอดสัญญานะพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเกดที่หน้าโปรไฟล์หรือว่ายกหูสายตรงมาหาเกดก็ได้ตาม contact ด้านล่างค่ะสำหรับตัวเบาะคู่หน้าลูกค้าค่ะไม่มีชำรุดฉีกขาดคันนี้ได้เป็นตัวเบาะหนังเจาะรูระบายอากาศทุกแถวตอนนะ และเกดบอกเลยว่าห้องเก็บสัมภาระของเขาเนี่ยรุ่นนี้โฉมนี้กว้างมากใหญ่มากใช้งานได้จริงค่ะ เขามาพร้อมกับตัวถาดรองท้ายค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ สามารถเปิดเนาะพนักวางแขนเนี่ยทะลุไปห้องเก็บสัมภาระหรือว่าห้องโดยสารแบบนี้ได้เลย เห็นไหมลูกค้ากว้างมากๆเลย ถ้าเกิดไม่ใช้งานสามารถปิดได้นะคะ เพื่อที่แบบว่าไม่ให้ล็อกกลิ่นเนาะเข้าไปภายในห้องโดยสารนะคะสำหรับตัวโครงสร้างรถยนต์นะคะรอยเม็ดอาร์คด้านท้ายหรือว่าหัวน็อตท้ายนะคะต่างๆเนี่ยเดิมๆโรงงานทั้งหมดนะไม่มีการสาดสีการพ่นซีลการพ่นซอกค่ะ ไฟท้ายเป็นตัวไฟท้ายเดิมจากโรงงานค่ะ ไม่มีบุบไม่มีแตกนะคราบน้ำขังก็ไม่มีเช่นเดียวกัน อย่างที่เกดแจ้งประตูซ้ายขวาสามารถล็อกรถได้นะคะ แล้วก็ตัวปลดล็อกรถได้จากตัวด้ามจับประตูเลยคันนี้เป็นตัวกุญแจ keyless กับปุ่มสตาร์ทได้เป็นตัวรุ่นท็อปที่สุดแล้วลูกค้าในงบราคาพิเศษเลย อยู่ที่ 218,000 บาทเท่านั้นค่ะ โครงสร้างรถยนต์ซ้ายขวาเดิมๆจากโรงงานซีลซอกเดิมๆจากโรงงานกันแบบนี้ค่ะ และคันนี้เขามาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้าแบบรอบคันกระจกปรับไฟฟ้าหมดเลยนะคะ4บานประตูฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้มีระบบเซ็นทรัลล็อกให้ค่ะ กระจกมองข้างสามารถปรับมุมมองแบบไฟฟ้าได้ และมีตัวพับเก็บไฟฟ้าให้ด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับวันนี้คลิปนี้นะคะพี่ๆท่านใดที่อยากได้ NISSAN SYLPHY ไปใช้งานอยู่พอดีคุณพี่ขาเก็บมีราคาพิเศษให้ จากหน้าป้าย 238 ไม่ได้ปล่อยไป วันนี้มีราคาตัดสดให้ค่ะอยู่ที่ 218,000 บาทเท่านั้นจากค่างวดนะ พออยู่ที่ 6,000 กว่าบาทคันนี้เลยผ่อนเพียงแค่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะตลอดสัญญา สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเกตที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือว่ายกหูสายตรงมาหาเกตค่ะ ที่ 0635064777 นะคะ หรือว่าเป็นทาง Line @official PSIKS1234 อย่าลืมแอดด้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และก่อนจากกันในคลิปรีวิวนี้นะคะ พี่ๆคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยค่ะ จะได้เป็นกำลังใจนะคะ ให้เกดและทีมงานกวงเส็งค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เกดขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ